โอ้ เสียงตัดอุดอุดเลย <laughs> ขาใหญ่ส่ำใด <laughs> ขาใหญ่ขาแข็งส่ำใด เสียงตัดดัง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK 4289 นะคะ วันนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเห็ดจ้า ไปตามยายมาเลยจ้า แน่นี่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ พี้ ไปพี้ ไปพี้ ยายว่าน่าจะแม่นอยู่ ยายเบิ่งสีสันแล้ว You want go? Turn. แดงๆ ค่ะ แม่นค่ะพ่อพี่น้อง นั่น นั่น ให้ว่าละตัว หัวหมู่บักใหญ่เลย นี่ก็แม่นค่ะพี่น้อง ตรงนี้สิเฒ่า ก็แม่น No, pick that one, that'll be okay, that one. มันก็จะมาทางนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็จะมาทางนี้อีก ยายใส่ถุงมือแบบนี้ เพราะว่ามันต้องใส่ เดี๋ยวต้องเปิดกล้องเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าใส่ถุงมือแล้วมันยาก ก็เลยใส่ 4 นิ้ว I think they own. But maybe they don't know.
Maybe. 100%
<laughs> ยังงามๆ อยู่เลยค่ะ หน้าที่ขูด เอาเชื้อไว้ก็ขูดประจำค่ะ เวลายายทำความสะอาดแล้ว ยายก็เก็บไว้ใส่ถุงนะคะ เวลายายออกไปป่า ยายก็เอาไปไว้ในป่า ไปเทไว้ในป่าอีกค่ะพี่น้อง นั่นคือเชื้อมันนะ ที่มันสิเกิดขึ้นอีก ค่ะ ไปต่อตรงนั้น ต่อทางนั้น
More in between. Can't jump from there to there.
<laughs> ต้องมีอีก เนี่ย นั่น ยังงามๆ อยู่เลยอันนี้ นั่นค่ะพี่น้อง ขึ้นเป็นสายไปทางนั้นล่ะ ลัก นั่น หมู่นี่ได้ประมาณจักดอกคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 กว่าดอกหรือ 20 ดอกก็บ่รู้ค่ะพี่น้องนะ แต่ฝรั่งยังเก็บมาอยู่ เอา นี่ แต่ฝรั่งเราจะขูดอันนั้นมันไว้ตลอดนะคะพ่อพี่น้อง อันหนามๆ ข้างล่างมันนั่นนะ มันเป็นเชื้อ นี่ เห็นบ่ พ้ออีกแล้วค่ะพ่อพี่น้อง หมู่หนึ่งเนี่ย อันนี้ดอกใหญ่อยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าสิโดนกินไปหลายอยู่ เหลือแต่ขาเวอร์เพเวอยู่ ก็จะไปทางนี้ นี่นำนี่ นำจกก็นำป่าหญ้านี่แหละเนาะ พี่น้อง เจ้าของเพิ่นออก เออ ยังงามอยู่ ทางนั้นเหลือแต่ขา แล้วก็จะไปทางนู้น เดินไปพุ้น ทางต้นไม้ค่ะ เป็นแถวไปพุ้น นี่เหลือแต่ขา สำรวจเบิ่งขากัน ขายังแข็งอยู่เด้ล่ะ ขาแข็งยายเอาอยู่เด้ ขายังแข็งดีอยู่ค่ะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวจะไปช้าๆ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะวินหัว อือฮึ นี่นำป่าหญ้าเนาะ โอ๊ก That one oak. จกเอานำป่าหญ้าค่ะพ่อพี่น้อง กลุ่มนี้ถืกกิน คือกลุ่มที่แล้วเนี่ยยังบ่ถืกกิน เหลือแต่ขา ก็เหลือได้อยู่คนละครึ่ง คนละครึ่ง โอเค มันจะอ้อมมาทางนี้เนาะค่ะพี่น้อง
Sitting in this area, there's too many people walking past.
เอ้ย กำลังงามๆ เลย สีนวลๆ ไม่สกปรกค่ะ เนี่ย มาทางพี้ โอ้ย ยายหรือตาฝรั่งเหยียบ โอ้ ทางนี้อีก อือฮึ This one. The stem, this one. Get the stem. Yeah. กี้ดอกน้อยมันยายเอาไว้ นี่ดอกน้อยวะคะ เอาไว้เนาะ ไว้ทำเสื้อต่อ โอ้ ได้หลายเติบอยู่เด้อเนี่ย หมู่นี่ ได้เป็น 20 กว่าดอก ซุมดอกน้อยมันกะจ่งไว้ บ่ได้เอาเบิดนะคะ สีสันงามบ่ค่ะเพื่อนๆ นวล โอ้ย ใบหญ้าเด้อ เนี่ย มาเอาดอกนี้ นี่ ตาฝรั่งเอิ้น มา มาอยู่พุ้น ไปเบิ่ง ไปเบิ่งค่ะพ่อพี่น้อง ฉันแฮ่งจ่มว่าฉันหาบ่พ้อเลยมื้อนี้ <laughs> มีแต่เธอหาพ้อนะ เบิ่งเด้อเพิ่นสิพ้ออิหยัง เห็นบ่น่ะค่ะพ่อพี่น้อง เหลืองๆ น่ะ คือหนังไก่เนี่ยเนาะ เพิ่นจั่งเอิ้นเห็ดหนังไก่
Somebody stood on that one, not me.
Too old.
I know. You have green, a flagpole look.
<laughs> Cut to see. Cut the small.
Haven't got the spores yet, have? Maybe.
Yeah, you drop. Help them to drop. <laughs> เก็บนำแน่ อยากเก็บ <laughs> นี่ ตรงนี้อีก คนย่างนะมันเฒ่าแล้วนี่ อือหือ นี่ พ้ออีกแล้วค่ะพ่อพี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่ ไปทางใดล่ะนี่ มีสามสี่ดอก แต่เก่ามีหลายกว่าหั้นนะ ไปทางใดล่ะ โอ๊ย น้ำมูกไหล น้ำมูกเหี่ยว อือหือ ได้ ยายเห็นยายก็อดใจถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งบ่ได้ เบิ่งแหน่ อี ทางพี้แม่นเบิดค่ะ เห็ดดำ เห็ดเหลืองที่เพิ่นพากันเอิ้น อันนี้ก็แม่น เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม เป็นกออยู่นี่
Terracotta hedgehog.
Hedgehog คือกัน แต่ว่าสีจะเข้มกว่ากันค่ะพ่อพี่น้อง แต่ดอกจะน้อย เช็ค Yep.
Terracotta hedgehog. Yeah.
แม่นอยู่ค่ะพ่อพี่น้อง กินได้คือกันค่ะ แต่ดอกมันน้อยกว่ากัน นี่ค่ะ ก็จะเป็นมาทางพี้ เดินลิงมาทางพี้ เป็นวงมาทางนี้ มานี่เนี่ย ได้เบิ่งหนังสืออยู่ว่าน เอ้า อันนี้ก็มีดอกน้อยๆ เหลืองๆ นี่ก็แม่นคือกันตั๊วนี่นะ มื้อนี้พ้อแล้ว ประมาณว่า จะได้หลายปาน ประมาณหลายปานใดแล้ว ที่หม่องนี้ก็เห็นว่ามันหกเจ็ดดอกอยู่ ว้า เอ๊ะ
No, it's actually crap I put in the basket.
ตรงนี้ มันโอนไว้ นี่ค่ะพ่อพี่น้อง เก็บของให้ตาฝรั่ง Leave this one to own. ขูดเท่าขูด ขูดเอาเชื้อมันออก ทางนี้ก็พ้ออยู่ ดอกบ่งามดอก แต่ว่าก็ อันนี้สิดอกบ่ใหญ่ค่ะพ่อพี่น้อง ดอกหนึ่ง ทางพุ้นอีกดอกหนึ่ง ในป่าหญ้า เห็นบ่คะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง หาซอยยายเนี่ย เห็นบ่คะ Two in one <laughs> สองดอกอยู่หม่องเดียวกัน เห็ดหนังไก่ตัวนี้น่ะกะสิหาง่ายอยู่ถ้ามันมี เพราะสีมันจะเข้มกว่ากัน มันจะเหลืองๆ น้ำตาลจักหน่อย ถ้ามันมีน่ะหาง่ายอยู่ แต่อันดอกน้อยเนาะค่ะพ่อพี่น้อง สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ ชมแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK 4289 ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ